อุปนิสัยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย อินทริยปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโย นาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
อันเฮาเจ้าภาพนี่เฮามีการมอบ เฮา อย่างว่ามีการมอบ เฮาแต่เฮามาทำอย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งนั่งหลับ ตกลง เฮาสิมอบใส่เฮาสิมอบใส่แน่
เตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเต
อุปาทวะ ยะธัมมิโน อุปสิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปัสสโม สุโข สัพเพสัตตา มะรันติจะ มะริงสุจะ มะริสสะเล ตะเถวะหัง มะริสสานิ นัตถิเม เอถะสังสะโย เจ็บสายโยพยากา
ครับผมนี่น้อยเอา
มาสละสอง สองมือ อ้าวเตรียมน้ำไว้เด้อ ไว้ขยะ รับพร
เอามาข้างหลังก็ได้ ให้โยนมาเลย
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไป เอาแขนขวาเข้าไม่ใช่
แขนขวา
ผ้าไป มาเอาผ้าไปด้วยนี่ เอาผ้าไป จับไว้
นายสัมปยุตตาธัมมาอตุกามสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา เยปะกะธัมมาวิปากะธัมมาธัมมาเนววิปากะนาวิปา
พาเวนเรียบร้อยแล้วบ่ เออ
น
หันหน้ามาทางนี้หน่อยเนน เนนหันหน้ามาหน่อยเนน
มีความทุกข์ อย่างแสนสาหัสนะครับ ได้สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไป แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ยังมีความดีใจนะครับที่เห็น พี่ป้าน้าอาเห็นพี่น้องนะครับร่วมบ้านร่วมเมือง มารวมแสดงความเสียใจและก็มาให้กำลังใจนะครับครอบครัววังนาท่าน เพื่อจะ ได้ สู่ชีวิตไปในมือตั้งหน้า นะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ซึ่ง น้ำใจนะครับเป็นสิ่งที่
กีวีกีวีกีวีซองร่วงลูก
ประเสริฐ อย่างยิ่งนะครับ แม้จะสูญเสียแม้จะโศกเศร้าเสียใจ เห็นป้าเห็นลุงเห็นอาวเห็นอาเห็นพี่เห็นน้องมานะครับ ยังมีความปลาบปลื้มใจอยู่ส่วนหนึ่งนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่นะครับรับส่งพระคุณเจ้าครับ หลังจากที่ เพิ่นวางดอกไม้จันทร์ ล้างหน้าสวมเคสนะครับแต่เขาก็ ไปรับไปส่งนะครับไปส่งถ้าเพิ่นนัดเวลาใด ที่จะสวดมนต์เย็นนะครับก็คอยทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ พี่น้องมาเมื่อนี้ ก็มาแสดงความเสียใจ ในการจากไป คนเฮานะครับ ในการเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนนะครับทุกๆคนก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ก็ขึ้นอยู่กับบุญญาบารมีของแต่ละคนนะครับ สั่งสมมาอยู่ในโลกมนุษย์นะครับอย่างคุณสมปราชญ์เองก็เพิ่งอายุได้50 ปีนะครับ เพิ่ง50 ปีก็ต้องมาจากไปนะครับจากพี่จากน้อง ไป ในวัย ที่อายุบ่ทันได้หลาย นะครับ กำลัง ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ต้องมาจากไปก็ต้องแสดงความเสียใจ พี่น้องและเฮาก็ทำใจนะครับเฮ็ดจังไดผู้ใดก็ต้องพอจังซี่หมดทุกคน แม่ยิ่ง ทุกๆสิ่งในกายหยุดเคลื่อนไหว พวกญาติญาติใจหายแวบแทบขาดใจ น้องจากไปคงไม่ฟื้นคืนกลับมา เสียงร้องไห้คร่ำครวญของมวลญาติ ยังไม่ขาดก้องหูอยู่แน่นหนา ความโศกเศร้าเสียใจไม่สางสา ทานน้ำตาไหลรินแทบสิ้นใจ จากกันไปวันนี้ไม่มีกลับ ถึงจะนับเวลาหาวันไหน ชีวิตคนถึงเวลาก็ต้องไป จำต้องไปไกลลับไม่กลับมา ลูกหลานญาติมาส่งเจ้าในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งเจ้าให้ไปดี หลับเถิดปราชญ์ ตอนนี้ไปไม่ต้องห่วง ยังมีคนคอยรับช่วงอย่าห่วงหา หลับสู่ฝันอันสนิทปิดดวงตา สู่นิทราความฝันนิรันดร์กาล กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมใดที่นายสมปราชญ์วังนาทันได้ล่วงเกินแก่ท่านทั้งหลายครั้งยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ขอให้แขกผู้เกียรติทุกท่านได้โปรดอโหสิกรรมแด่ดวงวิญญาณของนายสมปราชญ์วังนาทันด้วยเถิด เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของนายสมปราชญ์วังนาทัน ขึ้นสู่สวงสวรรค์ในสัมปรายภพ ขอเชิญแขกที่อยู่ด้านนอกศาลา ได้โปรดยืนไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของนายสมปราชญ์วังนาทันสักหนึ่งนาทีเรียนเชิญครับ
แก้ผ้าขาว
ใส่ผ้าแก้ผ้าขาวแก้มือแก้ตีน
ไป นะเถอะวะจะมาหัว เขาจะเมียนไป มันจริง ครับ กอดกันไว้ก็ได้บ่ครับ ไปได้บ่าย ไม่อยากไปซับอะไรอยู่ หัวดิ โอ้ตาเราขาวหมดแล้ว น้องพลอย ไปเด้อ ผมยังไป ยืมไป
คือน้ำมันเหรอ
เดี๋ยวไว้นะ พูด ก่อน
ก็
ไป
เดินถ่ายที่จะได้โชค ถ่ายที่นี่นะ
ไปนี่
ถ่ายเป็นสิ่งนะ
เยอะ
อาจารย์ค่อยเนี่ยไป
จะยกขึ้นให้เห็นไงไม่เห็น
เป็นยังถ่ายอยู่
มันก็จะเห็นศพ
เอาแต่ว่าจะมาดู
มันไปดีแล้ว
ออกเสียงว่าน้ำมันก่อน
พี่กลัวเหรอ
จะดู
พูดนวดนวด
ไหน
เผาขยะคุณบัตรเนี่ยให้เยี่ยมน่ะนวดเผาขยะ นวดเผาขยะไป
นี่น้ำมันเครื่องยนต์นี่นะเก่ง ทำไมไม่เห็นไฟติดเลย
เล่นแล้วครัว
กลับไปที่
ไม่ได้จืด
ครับข้างในเลย ไก่เลย นี่คือ
ทำไมเปิดไว้แบบนั้นเนี่ย
ไปง่ายเนาะ